สวัสดีครับนักศึกษา ที่รักทุกคนนะครับก็เป็นไปตามสถานการณ์ของโควิดนะครับที่ ทำให้เราต้องห่างจากกันนะครับเป็นเวลาเกือบสองเดือนแล้ว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็คิดถึงพวกเรานะครับก็เลยทำคลิปวิดีโอ ตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อช่วยให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ ไว้ดูไว้ ฝึกฝนทักษะ นะครับควบคู่ไปกับ ทฤษฎี นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมาแนะนำทักษะในการ เปลี่ยนตัว C นะครับหรือ เราเรียกว่าตัวเก็บประจุนะครับหรือตัว capacitor นะครับในส่วนของตัว C นั้นนะครับก็จะ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยในการ เก็บกระแสไฟ นะครับไว้ในชั่วขณะหนึ่งนะครับซึ่งตัวเก็บประจุนี้ก็ จะมีแถบสีนะครับก็จะมีขีดตัวนี้ก็จะบ่งบอกถึงขั้วนะครับในส่วนของขั้วลบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเก็บประจุอีกชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับแถบสีของเขาก็จะบอกในส่วนของขั้วลบ นะครับตัวนี้ ก็จะมา ฝึกเปลี่ยนนะครับเพราะว่า เมนบอร์ดนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีในส่วนของ ตัวเก็บประจุ นะครับหรือตัว capacitor มีจำนวนเยอะมากนะครับซึ่งเรา ใช้ คอมพิวเตอร์นะครับเป็นระยะเวลา นานหลายปี ซึ่งจะทำให้อุปกรณ์ พวกนี้นะครับตัวเก็บประจุหรือตัว C เราเรียกง่ายๆว่าเป็นเอาเป็นตัว C แล้วกันนะครับเนาะ ถ้าตัวไหนถ้านักศึกษาเห็นสังเกตเห็นตัวไหนที่มันมีอาการที่บวมเขาเรียกว่า C บวมนะครับตัวนั้นก็จะทำให้ อุปกรณ์หรือเมนบอร์ดหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการ์ดจอ อะไรต่างๆที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดนี้ อยู่บนอุปกรณ์นั้นๆนะครับถ้าเกิดอาการบวมจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆลดลงนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับตัวเก็บประจุได้ด้วยตนเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งห้างร้านอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็มาแนะนำนะครับตัวเก็บประจุมันก็จะมีจำนวนโวลต์ของเขาอยู่รายละเอียดของเขา นะครับเราก็หาซื้อมาเปลี่ยนซึ่งให้มีคุณสมบัติตัวเลขหรือค่าต่างๆให้ตรงกับของที่เราเปลี่ยนออกหรือว่ามันเกิดอาการบวมนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ อาจารย์ก็ได้ถอดตัว เก็บประจุ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของขั้วบวกนะครับมันจะบอกบ่งบอกว่าตัวนี้เราสามารถเอาขาบวกมาใส่ไว้ตรงนี้ส่วนที่เป็นแถบสีนะครับเขาจะเป็นแถบ mark ให้ให้เรา นะครับแถบ mark ให้เรา เอาขั้วตัวนี้ที่เป็นแถบตัวนี้นะครับขา ของตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ลงไปให้ตรงขา นะครับ ลงไปให้ตรงขาตัวนี้นะครับ ซึ่งให้ให้เกิดความรวดเร็วนะครับ อาจารย์ได้เอาตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วตรงตะกั่วนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อที่ดูดตะกั่ว นะครับ เราจะใช้ในเวลาในการดูดตะกั่วออกนะครับ ในการดูดตะกั่วออกนั้น เราต้องเอาหัวแรงนะครับ จิ้ม ตรงขาตัวนี้ นะครับ นักศึกษาก็สังเกตดูเข้าว่าตะกั่วมันละลาย นะครับจนถึงข้างใน นะเสร็จแล้ว นักศึกษาก็ ใช้ตัวดูดตะกั่วตัวนี้ นะครับ ช่วยในการเอาตะกั่วที่ละลายแล้วเนี่ยออกนะครับ ถ้านักศึกษาเอา ตะกั่วละลาย สมบูรณ์นะครับ ละลายทั่วถึงแล้วก็ลงไปถึง ขาข้างในเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้ที่ดูดตะกั่วดูดเนี่ยนะครับ มันก็จะดูดตะกั่วออกมา อย่างสวยงามนะครับ ตะกั่วก็จะออกมาและง่ายกว่าการนำอุปกรณ์ ตัวนั้นนะครับ ออก เนาะแล้วก็จะไม่ทำให้ ขั้วของของเขาอะนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยเกิดอาการไหม้ เนาะ ถ้าเราออกให้สวยงามนะครับ มันก็จะเป็นอย่างตัวเนี้ยนะครับ ใช้ที่ดูดตะกั่วดูดออกนะครับ ตัวนี้นะ ต่อไปนะครับก็ เรามาดูนะครับในการใส่ ในการใส่นั้นอย่างที่บอกไปนะครับนักศึกษาก็ดูในส่วนของตัวแถบ ตัวนี้นะครับ ให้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 ตรงแถบสี นะครับขั้วที่เป็นสีขาวนะครับ ก็ใส่ลงไป ยัดลงไปนะครับ ยัดลงไปแล้วนะครับ เราไม่มีตะกั่วที่จะล้างไว้ทำให้มันไม่แน่นนะครับ หลังจากนั้นนักศึกษาสามารถ เนี่ยขั้วกันมาตรงนี้นะครับ นักศึกษาสามารถพับมันลงไปขาหนึ่ง นะครับ หรือใช้อุปกรณ์ช่วย ในการช่วยนะครับ พับออกไป เพื่อให้เราสะดวกแล้วก็ง่าย ต่อการเราไม่ต้องจับละนะครับดังนั้นเราก็เอาวาง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตะกั่วใส่ไว้ตรงนี้ นะครับ ในการใส่ตะกั่วนั้นนะของเราก็จิ้มไปที่ขามันสักแป๊บหนึ่งนะครับ จิ้มไปสักแป๊บหนึ่ง ให้ตะกั่วมันละลาย ลงไปนี้ นี่นะครับ มันก็จะติดลงข้างล่างนะครับ ขาที่เราพับไว้เมื่อกี้นะครับ ให้ตัวนี้มันแน่น เราก็สามารถจะเอาในส่วนของ พับมันขึ้นมานะครับ พับมันมาเพื่อเราจะเอาตะกั่วใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับมันก็จะง่าย เห็นไหมครับ ตัวนี้ เนาะ แล้วตัวเก็บประจุของเราที่เปลี่ยนเมื่อกี้นะครับมันต้องแน่น มันต้องไม่ขยับนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ อีกตัวหนึ่ง นะครับใส่อีกตัวหนึ่ง ในการนำ ตัวเก็บประจุออกนั้นตัวนี้สำคัญที่สุด นะครับถ้าเรา เอาตัวนี้ทองแดงมันออกแล้วเนี่ยครับมันเกิดรอยไหม้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ ตะกั่วไม่เกาะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราระมัดระวังนักศึกษาใช้ตัวนี้ช่วยเพื่อให้ เพื่อให้ในส่วนของตะกั่วเนี่ยนะครับมันอ่อนตัวให้ให้ที่ที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ดูดออกมันก็จะออกไปทั้งนี้แล้วก็เอา เราเอาตัวเก็บประจุ นะครับออกได้ง่ายนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะใส่ ตัวนี้นะครับที่ออกมาดูตำแหน่งตำแหน่งขั้วด้วยนะครับสีฟ้าตรงนี้ของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของขั้วลบนะเราจะใส่ไว้ตรงนี้ นะครับเหมือนเดิมที่เราทำเมื่อกี้ นะครับเราก็พับไว้สักขาหนึ่ง นะครับพับไว้ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับพับไว้ ครูก็จะเอาตะกั่วใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไป ตรงนี้ นะครับ ดู แล้วก็ตัวเก็บประจุของเราก็จะต้อง แน่น นะครับตัวเก็บประจุของเราก็จะต้องแน่น ตรงนี้ให้มันแนบที่สุดนะครับ ให้มันแนบที่สุดนี่ ถ้าตัวนี้นะครับเราทำให้มันเกิดอาการไหม้ จากการที่เราเอาเอาขามันออกแต่แรกนะครับตะกั่วมันจะไม่สามารถมีที่ยึดเกาะตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นข้อควรระวังนะครับในการนำ ตัวเก็บประจุนะครับตอนวิธีการนำออกนะครับนักศึกษาต้องระวังนิดนึงอย่าให้มันเกิดอาการไหม้ได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับในส่วนของ การ เปลี่ยนตัวเก็บประจุหรือตัว capacitor นะครับนักศึกษานักศึกษาสามารถ ทำได้นะครับ ด้วยตนเอง ถ้านักศึกษามีอุปกรณ์ ครบ นะครับ ก็คง อีกไม่นานนะครับในส่วนของการเรียนออนไลน์ นะครับในการเรียนออนไลน์ ก็จะมี เขาเรียกว่าหลักสูตรบล็อกคอตนะครับที่นักศึกษาต้องมาเก็บชั่วโมงเรียนในส่วนของภาคปฏิบัติกับอาจารย์นะครับให้ให้เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ครูก็ทำคลิปวิดีโอพวกนี้นะครับไว้ใช้ในการประกอบ ในการเรียนการสอนในส่วนภาคปฏิบัติเราก็จะนำตัวนี้มาช่วยในการ ในการใช้ประกอบในการเรียน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในการเปลี่ยนตัวเก็บประจุอะไรพวกนี้ ครูก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้าในส่วนของภาคปฏิบัติที่เราต้องเจอกันใน ข้างหน้านี้นะครับมีอะไรสงสัย นะมีข้อบกพร่องอะไรต่างๆมีคำปรึกษาอะไรต่างๆเราก็มาปรึกษาครูได้นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะครับครูก็คิดถึงพวกเรามากนะครับเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์ตัวนี้เราก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลคนที่เรารักนะครับอาจารย์ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับหวังว่าเวลาอันใกล้นี้เราก็จะได้มาพบปะพบเจอ กันในห้องเรียนเวลาเรียนปกตินะครับครูก็ฝากไว้แค่นี้ นะครับทักษะปฏิบัติเราเป็นสายอาชีพต้องมีทักษะพวกนี้ ติด อยู่ใน skill ของพวกเรา นะครับครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเจอกัน เมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับครูก็ไปแล้วก่อนนะครับสวัสดีครับ